เรือนจำจังหวัดพังงาดำเนินการตรวจค้นจู่โจมกรณีพิเศษด้วยเครื่องอัลฟาซิกเพื่อตรวจหายาเสพติดในเรือนจำตามโครงการปฏิบัติการประเทศไทยเข้มแข็งชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายเยี่ยมสุริยาพาลุสุขผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาร่วมเป็นสักขีพยานในการตรวจค้นจู่โจมกรณีพิเศษเพื่อตรวจหายาเสพติดในเรือนจำจังหวัดพังงาตามโครงการปฏิบัติการประเทศไทยเข้มแข็งชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนณเรือนจำจังหวัดพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงาโดยใช้เครื่องอัลฟาซิกประกอบการค้นหายาเสพติดนายอาวุธสุวรรณโนผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงากล่าวว่านักโทษในเรือนจำจังหวัดพังงาส่วนใหญ่เป็นนักโทษในคดียาเสพติดซึ่งมีนักโทษชายจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเก้า คนและนักโทษหญิงจำนวน หกสิบสาม คนจึงได้จัดให้มีการดำเนินการตรวจค้นยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆในตู้เก็บเครื่องใช้ส่วนตัวของนักโทษรวมทั้งจุดอื่นในเรือนจำโดยใช้เครื่องตรวจหายาเสพติดอัลฟาซิกซึ่งได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครชุดปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดพังงาเข้าร่วมปฏิบัติการตรวจสอบซึ่งปรากฏว่าไม่พบยาเสพติดแต่ประการใดด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้กล่าวเพิ่มเติมกับนักโทษว่าเมื่อเข้ามาอยู่ในเรือนจำแล้วให้ถือเป็นการชดใช้สิ่งไม่ดีที่ได้ทำลงไปในอดีตและต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจทำความดีเมื่อพ้นโทษออกไปแล้วก็ควรประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนดีและประกอบสัมมาชีพเลี้ยงครอบครัวต่อไป